โอ้ย ปวดจัง
เฮ้ย นี่มึง เป็นไรไปอ่ะ
แม็คพยายามให้ปิงตั้งสติเพื่อดูว่าเขาเป็นอะไร แต่พอได้ยินคำตอบก็ทำให้แม็คถึงกับอึ้ง
โอ้ย ปล่อยกู ชีวิตกูอะพังก็เพราะมึง มึงรู้ไหม แผลเป็นที่มึงทิ้งไว้ในใจกูอะ มันไม่สามารถใช้ครีมบีบีลบได้เหมือนรอยดูดของมึงนะเว้ย เมื่อก่อนอะ ที่หน้าตากูเนี่ย มันไม่ดีอะ มันก็ยังพอทำศัลยกรรมได้ แต่รอยแผลที่มึงทิ้งไว้ในใจกูอะทุกวันเนี้ย กูยังไม่รู้เลยว่ากูจะรักษามันได้ยังไงอะ โอ๊ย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 
เฮ้ยเดี๋ยว จะไปไหน
กลับบ้านดิ
มึงจะบ้าเปล่า โห ไอ้หัวชมพู นี่ชี้หน้ากันแบบนี้เลยเหรอ
โอ๊ย อย่าโมพูดมากได้ไหมไม่ไหวแล้วเนี่ย
ได้ แต่รอบนี้อะ ต้องให้คะแนนดีๆนะ